คำเตือน คลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมอง ซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆ ขอแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับ ในโลกยุคโบราณ มีสัตว์หลายพันนานาชีวิต ได้อาศัยเดินไปมาอยู่บนพื้นโลก บางพวกกินเนื้อ กินพืช หรือหากินในท้องทะเล แต่พวกสัตว์ต่างๆเหล่านี้เอาชีวิตรอดกันยังไง ในยุคที่โลกนั้นโหดร้าย ต้องห้ำหั่นขย่ำกัน เพื่อหวังเอาตัวรอด uza14 ขอเสนอ ภาพยนตร์สารคดีจาก Apple TV Plus Prehistoric Planet โลกดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์สายพันธุ์แกร่ง ห่างออกไปทางฝั่งตะวันตกของอเมริกาใต้ ที่นี่มีทะเลทรายขนาดใหญ่ มันรกร้าง แล่นแขนมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกดึกดำบรรพ์มีแต่เพียงสัตว์ที่โง่เขลาเท่านั้นที่กล้าที่จะมายังพื้นที่แห่งนี้ เพราะมันเต็มไปด้วยความตายที่พร้อมจะฆ่าทุกชีวิต แต่ไม่ใช่สำหรับฝูงยักษ์อย่างเดดนอทัส อสูรกายขนาดมหึมาที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มพวกไททานอซอร์ มีความยาวลำตัวมากกว่า ยี่สิบหก เมตร และน้ำหนักถึง สี่สิบ ตัน พวกมันจะรวมฝูงประมาณ ยี่สิบ ตัว เพื่อเดินทางไปยังทะเลทรายที่แห้งแล้งแห่งนี้ เพื่อจุดประสงค์เดียวในชีวิตนั่นก็คือการผสมพันธุ์ และต่อสู้ห้ำหั่นเพื่อครอบครองตัวเมียที่มีอยู่มากกว่า ห้าสิบ ตัวในฝูง ซึ่งที่นี่เองพวกเราตัวเมียแสนสวยก็จะพากันมานอนรอชายเพื่อรอเหล่าตัวผู้ที่แข็งแกร่งพอจะครอบครองพวกเธอ และด้วยความพิเศษของโพรงใต้คอที่เป็นปล่องลมทอดยาวไปจนจดคางของมัน ก็จะทำการส่งสัญญาณเพื่อเรียกร้องหาตัวผู้ที่ดูเหมาะสมและแข็งแรงเพื่อสืบพันธุ์ เหมือนจะค่อยๆเป่าถุงลมเพื่อเป็นสัญญาณเพื่อให้กันและกันรู้ว่าฉันชอบตัวนี้นะ ซึ่งตัวผู้ที่เก่งกล้าเองก็จะส่งสัญญาณตอบพวกเธอ ประมาณว่าฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน แต่ทว่าการเป่าสัญญาณปะล้องปองปองที่เหมือนกับการเล่นดนตรีนี้ก็เปรียบเสมือนกับการท้าทายเดดนอทัสผู้อาวุโสผู้เป็นเจ้าของฮาเลมแห่งนี้มาก่อนที่ฝูงจะมาถึงกว่าสองอาทิตย์แล้วที่มันครอบครองเหล่าตัวเมียโดยที่ไม่มีผู้ใดกล้ามาท้าทาย แต่ทว่าด้วยการกระทำที่กล้าหาญของเจ้าเดดนอทัสหนุ่มที่หวังจะพิชิตบรรดาสาวๆของมัน และด้วยน้ำหนักตัวที่มากกว่า ห้าสิบ ตัน เจ้าของพื้นที่จึงทำการขู่ด้วยการยกเท้าหน้าขึ้นอย่างสูง เพื่อบอกให้รู้ว่าตัวข้านั้นแข็งแรงมากขนาดไหนซึ่งการกระทำเช่นนี้ของเดดโนทัสมักจะใช้พลังงานมหาศาลเพื่อยืนขึ้น พวกมันจึงใช้ท่านี้ในการวัดพลังกัน แต่ทว่าเจ้าเดดโนทัสหนุ่มผู้มีลำคอสีแดงฉานกลับไม่เกรงกลัว แถมยังยืนและยกขาหน้าเพื่อยืนยันว่าข้าจะขอฮาเร็มของท่านละนะ ทันใดนั้นพวกมันทั้งสองตัวก็เข้าต่อสู้กันด้วยวิธีการยกขาหน้าให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทันใดนั้นมันก็จะทิ้งน้ำหนักทั้งหมดเข้าทับตัวอีกฝ่ายให้ล้มลงเรียกได้ว่าเป็นการประลองพละกำลังอย่างที่เหล่าไททันนั้นควรจะเป็นซึ่งการเสียเปรียบด้านพละกำลังของเจ้าเดดโนทัสหนุ่มนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันใช้ความฉลาดในการต่อสู้โดยการเล่นสกปรกอย่างการใช้เท้าที่มีเล็บยาวพุ่งเข้าไปทำร้ายอีกฝ่ายพร้อมกับใช้ฟันของมันงับไปที่ลำคอและพยายามขูดเพื่อให้เป็นแผลยาวเท่าที่มันจะทำได้และทันทีที่อีกฝ่ายเกิดอาการเผลอเพราะความเจ็บปวดเจ้าเดดโนทัสหนุ่มก็รวบรวมกำลังครั้งสุดท้ายเข้ากระแทกไปที่ลำตัวของรุ่นพี่ของมันสุดท้ายแล้วเนี่ยพละกำลังที่มหาศาลของผู้ครองพื้นที่ก็กลับกลายเป็นการทำร้ายตัวเองทำให้ตัวของมันล่วงลงมากระแทกพื้นและบาดเจ็บสาหัสการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะหมายถึงความตายของผู้ที่พ่ายแพ้ที่นอกจากจะเสียตัวเมียทั้งฝูงชีวิตของมันก็อาจจะจบลงที่นี่ซึ่งบางครั้งผลของการต่อสู้ก็ไม่ได้ออกมาน่าเศร้าแบบนี้เสมอไปตราบใดที่อีกฝ่ายไม่เล่นสกปรกนะแต่ว่าในดินแดนทะเลทรายความตายนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเพราะว่ายังมีสัตว์อีกมากที่ต้องปรับตัวและเอาชีวิตรอดที่แขวนอยู่ในเส้นบางๆการไม่เล่นตามกฎก็ดูเหมือนจะเป็นหนทางที่ถูกต้องอย่างเช่นเจ้ากิ้งก่าทะเลทรายตัวนี้มันเฝ้ามองซากเซโรพอดขนาดยักษ์ที่กำลังเน่าเปื่อยเพราะถูกล่าด้วยสายตาที่นิ่งและมีสติของมันเพราะถ้ามันรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ใจร้อนไปตัวของมันจะกลายเป็นอาหารซะเองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนั่นเหรอเพราะที่บนฟ้ามีโทรซอขนาดยักษ์บินวนเวียนอยู่ส่วนบนพื้นไกลๆก็มีเจ้าของผลงานการล่าอย่างกลุ่มของทาโบซอรัสกลุ่มหนึ่งนอนเฝ้าอยู่ด้วยช่างน่าเสียดายที่ทาโบซอรัสพวกนี้ไม่ใช่พวกกินทิ้งกินขว้างฮะเฝ้าอยู่เป็นอาทิตย์เลยแต่ถ้าท่านผู้ฟังคิดว่าเจ้ากิ้งก่าของเรารอที่จะฉกเนื้อเน่าพวกนั้นเห็นทีต้องคิดใหม่เพราะเป็นพวกแมลงต่างหากที่กิ้งก่าตัวจ้อยนั้นเล็งอยู่ที่ไหนมันจะปลอดภัยที่สุดล่ะถ้าไม่ใช่ตามตัวของเจ้าทาโบซอรัสที่ทำการล่ากลิ่นเน่าพวกนั้นยังคงตามติดที่ตัวมันและนั่นล่อเหล่าแมลงมากมายให้มาดมและตอมอยู่ที่นั่นเฮ้ยนั่นมันบุฟเฟ่มื้อสวรรค์ชัดๆไม่รอช้าเจ้ากิ้งก่าตัวหนึ่งรีบวิ่งเข้าไปเพื่อฉกเหล่าแมลงกินอย่างหน้าตาเฉยโดยที่ไม่รู้ว่าได้มีมัจจุราชนักล่าอีกตัวคอยเฝ้ามองมันอยู่ห่างๆใช่แล้วกรงเล็บที่น่ากลัวนั่นแหละเวโลซีแรปเตอร์ผู้ซุ่มเงียบเหมือนกับเงาและปราดเปรียวยังกับสายลมไม่ทันไรเจ้ากิ้งก่าตัวน้อยที่น่าสงสารก็ถูกนักล่าที่เหนือกว่าเขมือบเข้าอย่างไม่ยากเย็นเหตุการณ์นี้ทำให้เพื่อนมันอีกตัวค่อนข้างที่จะซึ้งกับสัจธรรมว่าการอดทนนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้มีชีวิตรอดไปได้อย่างน้อยก็รอดไปถึงพรุ่งนี้นะแต่เดี๋ยวก่อนนะเอ้ยแย่แล้วเวโลซีแรปเตอร์รู้ว่าเจ้ากิ้งก่าตัวจ้อยของเราแอบอยู่ที่ไหนซะแล้วโดยความฉลาดกิ้งก่าผู้ว่องไว ได้วิ่งเข้าไปแอบอยู่ในตัวของทาโบซอรัส นั่นทำให้การไล่ล่าของเวโลซีแรปเตอร์ได้ไปเผลอปลุกเอาเจ้าทาโบผู้ฉุนเฉียวให้ตื่นขึ้น และผมเชื่อว่าคงไม่มีใครชอบเวลาที่โดนขัดจังหวะเวลาที่เรานอนกลางวันหรอกนะ ฉลาดมากเจ้ากิ้งก่าแต่ทางกลุ่มของทาโบซอรัสเองก็ดูเหมือนจะเหนื่อยหน่ายกับการรบกวนจากพวกสัตว์เล็กพวกนี้พวกมันจึงเดินทางจากไป ปล่อยให้ซากเน่านั้นเป็นอาหารให้กับฝูงเทโลซอร์ผู้เฝ้ารอได้มากินอิ่มกับเขาบ้าง เพราะบางครั้งการที่เราอดทนมากกว่าใคร นั่นหมายถึงรางวัลที่แสนงามรอเราอยู่ แต่ในพื้นทะเลทรายที่อ้างว้าง ก็ใช่ว่าจะมีแต่เหล่าผู้รอดชีวิตที่ตะเกียกตะกายให้อยู่รอดใต้แสงแดด สัตว์บางพวกก็ถูกออกแบบมาให้รับมือกับโลกทะเลทรายได้เป็นอย่างดี อย่างเช่นเจ้าโมโนไนคัสตัวนี้ มันคือเผ่าพันธุ์ผู้พิชิตทะเลทรายของจริง เพราะขนอ่อนๆที่ปกคลุมตามร่างกายของมันนั้นช่วยลดความร้อนจากแดด แถมเท้าของมันยังสามารถคลายความร้อนได้ด้วย ถึงแม้ว่าการออกหาอาหารจะเป็นการเดินมากกว่าหลายไมล์แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้เชี่ยวชาญทะเลทรายตัวนี้ จากขนอ่อนๆรอบใบหน้า มันสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่อยู่ไม่ไกลจากมันได้ เช่น พวกปลวกที่อยู่ในของไม้โทรมๆตายซากตรงนั้นมันคือแหล่งโปรตีนชั้นดี แต่อย่างแรกมันต้องจัดการกับเปลือกไม้ซะก่อน โมโนไนคัสมีอุปกรณ์ช่วยออกทำมาหากิน อย่างกรงเล็บขนาดยักษ์ที่สามารถเฉาะพื้นผิวแข็งๆเป็นรูโหว่ได้ ก่อนที่มันจะใช้ลิ้นที่เหมือนกับกาวตวัดเอาเหล่าปลวกไม้มากินอย่างอร่อยอร่อย แต่ก็ใช่ว่าเผ่าพันธุ์ของผู้เชี่ยวชาญทะเลทรายจะรับมือได้กับอะไรทุกๆอย่าง พวกมันนี่เกลียดฝนเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากน้ำปริมาณนิดหน่อยที่มันกินได้แล้ว พวกฝนส่วนมากจะทำให้ตัวของมันเปียกปอน จนแบกรับน้ำหนักมากเกินความจำเป็น แต่ว่าในโลกทะเลทราย หลายเดือนฝนที่ตกมาเป็นบางครั้ง นั้นได้ต่อชีวิตสัตว์อื่นๆให้มีชีวิตรอด นั่นรวมถึงพวกพืชพันธุ์ขนาดเล็ก ต่างก็ได้รับอานิสงส์จากการที่ฝนตกครั้งนี้ จนหลายอาทิตย์ต่อมา พวกมันก็ขึ้นเป็นพุ่มไม้หย่อมๆให้โมโนไนคัสตัวจ่อยออกไปสำรวจโลกสีเขียวขนาดย่อมที่ตัวของมันไม่คุ้นชิน ซึ่งที่นี่เต็มไปด้วยอาหารที่มีชีวิต แต่ดูเหมือนว่าสัตว์ที่ใหญ่ไปจะไม่ใช่เป้าหมายของเจ้าโมโนไนคัส เพราะงั้นมันจึงง่วนอยู่กับการล่าแมลงปีกแข็งเหมือนเดิมจะดีกว่า และเมื่อห่างออกมาจากบ้านของเจ้าโมโนไนคัส ก็มีแหล่งน้ำโอเอซิสที่เกิดขึ้นจากฝนตกไม่นาน แหล่งน้ำนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากน้ำใต้ดิน และฝนที่ไหลซึมลงไป มันอยู่ได้ไม่นาน และเป็นโอกาสสำคัญของพวกสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ที่ได้มารวมตัวกันในครั้งนี้ เพื่อดื่มด่ำดับกระหาย และต่อชีวิตไปได้อีกหลายเดือน มีไดโนเสาร์หลายสปีชีส์ที่แบ่งปันน้ำจากสวรรค์นี้ โดยไม่ทำร้ายกันและกัน บางพวกก็ต่อคิวอย่างมีมารยาท แต่บางตัวก็ อืม ลัดคิว อย่างเช่นไททานัสมองโกเลียที่ระยะทางนั้นไม่ใช่ปัญหา ลองคิดดูว่าคุณจะมีคอที่ยาวไว้ทำไม ถ้าไม่ใช้มันอ่ะ ส่วนเจ้ากินเนื้ออย่างทาโบสลัสเอง ก็ดูเหมือนจะเคารพสิทธินี้เช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นที่ต้อนรับจากตัวอื่น ก็ดูเหมือนว่าพวกกินพืชจะเต็มใจยอมให้มันลัดคิวง่ายๆ โอ้ขอบคุณครับ และด้วยบรรดาสัตว์มากหน้าหลายพัน ต่างก็มุ่งหน้ามายังโอเอซิสแห่งนี้ ไม่ถึงวันน้ำก็แห้งเหือด พวกมันทั้งหมดจึงต้องแยกย้าย เพื่อเอาชีวิตรอดกันต่อไป ส่วนไดโนเสาร์ตัวไหนที่มาไม่ทันแหล่งน้ำก็ นั่นอาจจะหมายถึงจุดจบของพวกมันเช่นกัน และห่างออกไปอีกก็เป็นทะเลทรายผืนหนึ่งอีกผืน ที่ตั้งอยู่ในแถบแอฟริกาเหนือ ที่นี่มียอดเขาอันสูงโด่งของสายพันธุ์โทโรซอร์อย่างพวกบาบาไลดัสทีรัสสัตว์เลื้อยคลานบินได้ ที่มีเขาอยู่บนหัวคล้ายกับพวกกวาง พวกมันยึดพื้นที่แห่งนี้ เพราะว่าไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แง่ละว่าถ้าสูงแบบนี้จะมีหน้าไหนกล้าปีนขึ้นมา จึงเป็นแหล่งที่เหมาะสมมากที่พวกมันจะใช้เป็นที่ผสมพันธุ์และหาคู่ พวกเหล่าบาบาไลดัสทีรัสสาวๆ จะคอยยืนเฝ้ามองหนุ่มๆจากฟากฟ้า เพื่อหาว่าตัวไหนจะคู่ควร แต่ส่วนมากในพื้นที่ฮาเลมแห่งนี้ จะมีเพียงบาบาไลดัสทีรัสตัวผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น ที่จะครอบครองพื้นที่ผสมพันธุ์ โดยตัวของมันมีขนาดใหญ่เมื่อมันเริ่มกางปีกออกไป อาจจะมีความยาวถึงห้าหรือหกเมตร แถมเขาที่ตั้งโด่งอยู่บนหัวก็เป็นตัวชี้วัดถึงความสมบูรณ์ของพละกำลังของมัน และเมื่อไรที่มีผู้ท้าชิงมาถึง นั่นก็หมายความว่าสาวๆพวกนี้จะต้องตกเป็นของตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่านั่นต้องเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น การไล่ล่ากันของสองตัวผู้จึงเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด เจ้าของฮาเลมพยายามไล่ล่าผู้ท้าชิงอย่างเอาเป็นเอาตาย และส่วนมากด้วยความสูงขนาดนี้ จุดจบของผู้แพ้มักจะออกมาโหดร้ายเสมอ เมื่อจัดการผู้ท้าชิงได้ บาบาไลดัสทีรัสผู้แข็งแกร่งก็เริ่มอวดสมถนะของตัวเอง อย่างเขาที่สง่างาม และพละกำลังจากปีกที่หาใครเทียบไม่ได้ ให้กับพวกสาวๆได้ดูและทึ่งอึ้งเสียว เพื่อซื้อใจพวกเธอให้ยอมผสมพันธุ์กับมัน ถ้าเปรียบกับมนุษย์แล้ว นี่คงจะเป็นชายเล่นกล้ามผู้น่าเกรงขามเลยทีเดียว แต่ก็ใช่ว่าพวกสาวๆนั้นจะสนใจพวกบ้าพลังและกล้ามใหญ่ไปซะทั้งหมด เพราะบาบาไลดัสทีรัสตัวผู้ที่ไร้หงอนและเขาอันสวยหรูนั้นบางครั้งมันก็เป็นผู้ชนะด้วยการแอบไปจูจีและคบชู้กับตัวเมียตัวอื่นในฝูง และบางครั้งมันก็ทำได้ดี จนตัวเมียเนี่ยยอมอ่อนข้อและพีกายให้กับมัน แต่กว่าจะถึงตอนนั้นไอ้เจ้าตัวผู้ผู้เป็นเจ้าของนครฮาเลมบาบาไลดัสทีรัสบนยอดเขาก็เข้ามาตรวจการ เพราะเห็นว่าแม่สาวนางนี้ช่างถูกอกถูกใจเขาเสียเหลือเกิน แต่ทว่ากูเป็นตัวผู้นะ เจ้าบาบาไลดัสทีรัสหนุ่มเจ้าสำอางเลยยอมเล่นละครตบตาด้วยการทำท่าว่ามันนั้นเกลียดหนุ่มเล่นกล้าม เลยทำให้สุดท้ายบาบาไลดัสทีรัสจอมพลังนั้นอกหักร้องไห้น้ำตาตกไปอีกราย ส่วนไอ้เจ้าหนุ่มที่โคตรเจ้าเล่ห์ของเราก็แอบไปคั่วกับสาวต่อ อย่างมีความสุขตามที่มันหวัง เฮ้อจะบอกให้นะว่าบางครั้งพวกผู้หญิงได้ชอบผู้ชายเจ้าเล่ห์เลยเป็นที่มาของคำว่าทำดีแทบตายสุดท้ายมือไม่ได้จับมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยกับเขาอันใหญ่ยาวของบาบาเลดัสทีรัสก็สร้างความสงนสงสัยให้กับเหล่านักวิทยาศาสตร์เพราะเทโรซอร์ส่วนมากจะมีหงอนไว้ต้านลมเพื่อการเลี้ยวและทรงตัวได้ดีแต่สำหรับเจ้าบาบาเลดัสทีรัสนี้มันน่าจะมีไว้ show off ให้กับคู่ครองมากกว่าที่จะเป็นอวัยวะช่วยบินส่วนเรื่องที่พวกมันแอบกินกันนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องตอบว่าจริงเพราะสัตว์หลายชนิดบนโลกของเราก็มีพฤติกรรมคบชู้เช่นเดียวกันบางครั้งทำไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลเพราะว่าธรรมชาติสร้างให้พวกมันมาขยายพันธุ์การเล่นตามกฎมากเกินไปอาจจะทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกมันนั้นสูญพันธุ์ได้และไกลออกไปในทะเลทรายยิปซัมที่ตั้งอยู่ในแถบอเมริกาใต้ก็แทบไม่ต่างจากทะเลทรายอื่นๆที่โดนความแห้งแล้งเข้าครอบงำที่นี่มีฝูงซีโซโนซอร์ได้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากสาเหตุที่พวกมันเลือกที่นี่เพราะว่าไม่มีนักล่ามาก่อกวนแต่ทว่าก็ต้องแลกมากับความแห้งแล้งกับบรรดาพืชที่เป็นอาหารหลักคอยเหี่ยวเฉาอยู่ทุกวันนั่นทำให้ลูกน้อยที่เพิ่งเกิดได้ไม่กี่สัปดาห์อาจจะตายเพราะขาดสารอาหารได้และซีโซนทอเท่าผู้เป็นจ่าฝูงก็รู้เรื่องนี้ดีมันจึงออกเดินทางเพื่อหาแหล่งอาหารใหม่ในยามค่ำคืนโดยอาศัยการนำทางจากดาวที่ชี้ทางจากฟากฟ้าจะมีเพียงซีโซนซอร์ผู้มีประสบการณ์เท่านั้นที่สามารถอ่านแผนที่จากดวงดาวได้ซึ่งจุดมุ่งหมายของพวกมันนั้นคืออ่าวที่ตั้งอยู่หลายสิบไมล์การเดินทางอาจจะลำบากแต่มันก็คุ้มค่าสำหรับเจ้าตัวน้อยที่เพิ่งเกิดมาแน่นอนเพราะสาหร่ายบนผืนหาดนั้นพอที่จะเลี้ยงดูทั้งฝูงได้อีกหลายเดือนก่อนที่พวกมันจะเริ่มออกเดินทางครั้งใหม่และนี่คือเรื่องราวจากโลกทะเลทรายของ Prehistoric Planet ในตอนต่อไปพบกับความมหัศจรรย์ของชีวิตในป่าดิบชื้นและหนองบึงสัตว์ยักษ์ไม่เพียงแต่ออกล่าแต่ยังต้องป้องกันตัวเองจากสายพันธุ์อื่นหรือแม้แต่สายพันธุ์เดียวกันพบกับ Prehistoric Planet ในช่อง Apple TV Plus ที่ฉายครบแล้ว ห้า ตอนในวันนี้ดูฟรี เจ็ด วันไปสมัครดูกันได้นะครับส่วนวันนี้ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์สับไข่และตีกระดิ่งดิ้งดองเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสุดท้ายฝากกันไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Who that is? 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 Who that is?